สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวข้องกับเรื่องของสำนักงานตำรวจแห่งชาติประกาศลำดับอาวุโสตำรวจรองรับตำแหน่งนายพลศรีกากีวาระปี 2565 พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานอยู่ลำดับที่ 4 ของผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เมื่อวันที่ 21 มิถุนายนที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติผู้สื่อข่าวรายงานว่ากองทะเบียนพลสำนักงานกำลังพลสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ลงประกาศลำดับอาวุโสข้าราชการตำรวจระดับรองผู้บังคับการขึ้นไปวาระประจำปี 2565 โดยพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ลงนามในบันทึกข้อความที่ 0009.231/2565 ลงวันที่ 20 มิถุนายน 2565 เรื่องประกาศลำดับอาวุโสข้าราชการตำรวจระดับรองผู้บัญชาการถึงจเรตำรวจแห่งชาติและรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติใจความว่า ด้วยขณะนี้อยู่ในห้วงระยะเวลาการดำเนินการคัดเลือกตำแหน่งข้าราชการตำรวจดำรงตำแหน่งระดับผู้บัญชาการขึ้นไปวาระประจำปี 2565 เพื่อให้การคัดเลือกแต่งตั้งข้าราชการตำรวจเป็นไปตามกฎหมายระเบียบและหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้อง ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ประกาศลำดับอาวุโสข้าราชการตำรวจระดับรองผู้บัญชาการถึงจเรตำรวจแห่งชาติและรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ จึงให้ข้าราชการตำรวจดำเนินการตรวจว่าข้อมูลในการจัดลำดับอาวุโสไม่ถูกต้องสามารถยื่นเรื่องต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติพร้อมเอกสารที่เกี่ยวข้องเพื่อพิจารณาทบทวนได้ภายใน 7 วันนับแต่วันประกาศลำดับอาวุโส ระดับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเรียงตามลำดับอาวุโสดังนี้ 1. พลตำรวจเอกวิษณุปราสาททองโอสถจเรตำรวจแห่งชาติ 2. พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ 3. พลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ระดับผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเรียงตามอาวุโสดังนี้ 1. พลตำรวจโทชินภัทรสารสินผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ 2. พลตำรวจโทไกรบุญสวดทรงผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ 3. พลตำรวจโทสราวุธการพาณิชย์ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ 4. พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ 5. พลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ 6. พลตำรวจโทธนาชูวงศ์ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ 7. พลตำรวจโทประจวบวงสุขผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ 8. พลตำรวจโทกิติรัตน์พันเพชรผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ 9. พลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญรองจรีตำรวจแห่งชาติ 10. พลตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมลผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าบิ้กโจ๊กพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอาวุโสลำดับที่ 4 จะสามารถได้รับการแต่งตั้งขึ้นไปสู่ตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้หรือไม่ ศิลปชัยเดลี่เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ